การภารโรงนะครับเนาะ อยู่โรงเรียนบ้านเฮานี่แหละครับ เพนเลดูแลโรงเรียนครับ อืม เพิ่นเอามาให้ชุดหนึ่ง ในถ่ายเอกสารเอาครับ
ได้ตัวเลยนะครับ อ่า กบน้อย สองท่านสมิดอยู่นะ นะ อ่า อ่าไม่เห็น อ่า อ่าเฮาคือ โอ้โอ้ อีแล้วครับอีแล้ว อ่า ครับเงียบ ฮะ อีกแล้ว โอ้ย ผมว่าอยู่ครับนี่อีกแล้วนี่ สวัสดีครับเช้า มื้อนี้กัด พามา ยามใส่กบคือเก่าครับ วันที่สิบหกนะครับพฤศจิกายนนะครับเล็กออกพอดีครับมื้อนี้ ทำมาล้ากบนะครับมาซื้อไว้เมื่อวานนี้
ก็ ขอกราบสวัสดีครับ
นะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับว่าหมานนี่หมานครับหลังแรก
พ่อแม่พี่น้อง
นะครับหลังแรกครับหลังแรก
ที่ มีเรื่องมาแจ้ง
อ่า
ประชาสัมพันธ์ เออพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบ ที่ได้รับหนังสือจาก โรงเรียนบ้านหนังสือของเฮานะครับเนาะ
เดี๋ยวครับได้ตัวได้ตัว
คือทาง โรงเรียนบ้านหนังสือของเฮา ที่เห็น กับทางพันโลกเนาะนักการพันโลกของเพิ่นนะครับเนาะ ก็ได้ เกษียณ แล้วบ้านนี้นะครับ เพิ่นจะ เปิดรับสมัคร
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
นักการภารโรงนะครับ
ตัวหนึ่งครับไปหลังที่สองครับ
ก็คือเปิดรับสมัคร
ไปหลังที่สองครับ
ตั้งแต่นี้ จนมาฮอดวันที่สิบแปดครับ คือรับสมัครนักการภารโรง
ตัวหนึ่งครับบักยาว
ครับ ก็
มีโอนะตัวยาว
คือ
นะ
เป็นไปสร้างเป็นเวลา หกเดือนนะครับเนาะ สิบเดือนกับแปดมือนะครับเนาะตั้งแต่วันที่
มาหลังที่สองครับหลังที่เย็น
ยี่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
เงียบๆครับหลังที่ที่พี่เบาเมื่อวานนี้ครับ
จนถึงวันที่สามสิบกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ที่เป็นเวลา
มีคือครับมีเฮาแต่ว่าเมิดละ
ทั้งหมดสิบเดือนแปดมื้อนะครับเนาะที่เป็นจะจ้าง บ้านนี้นะครับเนาะ ที่เป็นจะรับสมัคร
มีคือครับ
รับสมัคร จัดการพันโลกนะครับ คืออัตราจ้าง จะ
นี่
หนึ่งนะครับเนาะ รูปถ่ายหนึ่งนิ้ว สองรูปนะครับ
เบ้าพี่เบ้าพี่ครับ
ถ่ายไว้ไม่เกินหกเดือนนะครับเนาะอันนี้คือ
กบ
รูปถ่ายนะครับ สำหรับผู้สมัครที่จะไปสมัคร สำเนาทะเบียนบ้าน จำนวนหนึ่งฉบับนะครับ สำเนาบัตรประชาชน หนึ่งฉบับ ใบรับรองแพทย์นะครับ
เรียบร้อยครับนี่
หนึ่งฉบับจากโรงพยาบาลของรัฐนะครับเนาะ
มันมาครับไปต่อครับ สองรางแรกนะครับกับ มีที่รางหนึ่งที่รางหนึ่งครับรางเสิร์ฟมันเก่าวานมีทื่อครับไปต่อครับผม
แล้ว วุฒิการศึกษา ถ้าผู้เล่นสนใจ
นะครับมาหลังต่อไปครับ
คือลงไปสมัครได้นะครับเนาะ
หลังต่อไป
เราวันนี้นะครับเนาะก็ขออนุญาต ประชาสัมพันธ์ใช้ที่นกโคน
นะครับหลังนี้
ไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะสวัสดีครับ
เออ เสียงขึ้นได้ตุ๋ยนะครับนี่ เสียงขึ้นไปได้ตุ๋ยนะครับ อ่า กบน้อย สองท่านสองท่าน กบน้อยสองท่าน ตัวอีดีครับ มาอย่างมันต่อครับ อ่าดอนนี้นะครับเราฟัง เขาเสื้อที่เลยเสื้อนี่เนาะเมื่อวานนี่ เสื้อนี้ ถือไปใส่โตนะครับ เมื่อนี้เขาย้ายมาเสื้อนี้ แต่ไม่ได้คาดหวังนะครับ เพราะว่ามันเท่าสี่ตัวได้แสงนี้นะ นะครับนี่ อาจจะมีอะไรก็ได้นะครับ มันมีในมีนอนนะครับนี่จะมีเอ็มซีมีนะครับ มีดอยู่นะ อ่า สอง มิดกับมิดได้สองอยู่ด้วยครับ เรียบร้อยครับสอง สองตัวสองตัว บรรยากาศก็คือ นี่นะครับ หมอกลงลง ครับหลังต่อไปครับหลังต่อไป หลังนี้ก็มีอิมซิมอยู่นะครับ มีอิมซิมอยู่ มีอิมซิมคือเบลอมีอิมซิมก็คือสมอยจ้อยจัดคือ เงียบๆนะครับ อ่าไม่เห็น อ่า สองคือเกา กบน้อยสองตัวเอาไว้นี่สักก้อนครับเดี๋ยวเรามาเอา สอง ไปต่อครับ เรื่อยๆครับซาๆเดี๋ยวพาเดิมงามนะครับ ของซื้อใส่กบกัน วางกบแล้วครับ นี่วางวางกบอย่างเดียวครับ มายามมาลุ้นเนาะมาลุ้นหลังน้อยๆของเรานะครับ นอนละคืนนี้คือ หลังเมื่อวานเนาะคนที่สี่ตัวผู้ได้ นะครับ หมายคือซื้อที่เห็นหน้าเขาเกี่ยวข้าวเรียวแล้วครับนี่ อันนี้คือหมาย งามๆครับนี่เกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วเราก็มาซื้อ นะครับนี่ หมายนี้อ่ะส่องมันไปซื้อสักน้อย เติมแสงครับ นี่ เอ็ม ซี คือเก้าวันแล้วครับ อ่าเฮาคือเก้า สักตัว แต้มหนึ่ง <laughs> มาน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 ครับ ไปลุยต่อไปแกะครับผมว่าเฮา ได้ตัว สองสองสอง สองโอ้ หนึ่ง สองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า โอ้ ได้เก้าตัวแล้วครับ ในพอดามนี่นี่ อ่านี่ นะครับนี่ นะครับไป ปลดกบ มาครับมาแกะครับมาแกะใส่กบนะครับ เอากับมันคือเก้าพันละ ถือว่าหมาแล้วครับได้หลายตัวแล้วนะ อ่าร้านนี้ครับถือตัวนึงนะครับเฮากับแกะนะครับถือตัวนึง ปลาเข็งกระต่ายนำ กบกับมันกบไม่ใหญ่ครับกบพองามๆ ครับ เรียบร้อยครับ มาลางนี้ กบน้อยสองตัวครับ ได้ลุ้นคือเก่าละเอาเสือใส่กัน มันมานครับ ลุ้นครับได้ลุ้น กบนะครับปลาจะไม่ได้ลุ้นเพราะ ไม่ได้ปลาได้กบอ่าเอาไปแล้วสองตัวนะครับ เอาปลาสักก้อน อ่าแล้วนี่ครับอีสองตัวครับกบน้อยสองตัว กบใหญ่ไม่ได้ครับแต่กบน้อยละ พอจะอยู่ ได้กินครับนี่ อ่า กบ อันนี้ครับอีสองตัวครับกบน้อยนะครับ สักน้อย เดือปากก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ อันนี้คือไส้หกหลางนะครับ ได้เครื่องนึงแล้วไส้หกหลางนะครับ กับมันหมานคือเก่าได้ฟังโลเลยนะครับ <laughs> เหลืออีกสี่หลางครับ ห้าหลางเนาะ นะครับนี่ ใส่หกหลางนะครับไม่พอดามเลย ไปต่อกันเลยครับ ตอนนี้หนึ่งสองสามสี่หลางนะครับ ถือสู้หลางนะครับเฮามาเอาโซนนี้นะครับ ไปนี่มาเลยครับ ไม้ก็คือเฮาเสื่อน ข้างคันหน้าครับ เห็นอยู่ป่ะครับนี่ ตาโคกนะครับกบมันอยู่นี่นะครับเย็นนะ กลางคืนเฮาเสื้อปลาเข็งมันออกมานะครับกบมันอยู่นี่ละ อันนี้คือหมายครับนี่โคกนะครับกบกับหนูอยู่นี่นะครับ ที่มันเราจะงูกินเนาะ มาเบิ่งหลังนี้ครับ ถือมีถือครับ ก็คือเก้าแล้วครับมิดอิมซิมเงียบสงบ อ่ามีได้ ไม่เป็นเพอครับมีได้ไม่เป็นเพอ ไปกันต่อครับ นะครับหลังเนื้ออยู่ข้างในล่ะ ไปกันต่อ <coughs> เห็นตาใส่แล้วมีนี่คือ โซนนี้แสดงว่ามีได้ในโซนนี้ นะครับ มีเห็น โอ้โอ้ อีแล้วครับอีแล้ว นี่ครับนี่ กบใหญ่ครับ เอาแล้วเล่นผมแล้วครับตอนนี้นี่ นี่คือกบใหญ่เฮาเด้อครับ วายุคือเงียบๆแทะมันอันนี้นะครับ เดี๋ยวเจออีกเจอเดี๋ยวมื้อแรกนี่ละมันเจอกู นะครับนี่ ปาดครับไปกันต่อครับ นะครับพระอาทิตย์กำลังขึ้นครับสวยงามเลยครับ เราก็มาซื้อใส่ เออเราเห็นละ ก็ได้ตัวครับนี่ได้ตัวได้ตัว ได้ตัวครับนี่ อันนี้ก็ได้ตัวเลยครับ เห็นน้ำหนิงมาตะไกลละ อ่า กี่แต้มครับ กี่แต้ม สองแต้ม มันหมานครับเข้าทีละสองทีละสองเข้าเป็นคู่นะครับนี่ มาเก็บไว้ก่อน โอ้โหนะครับ เข้าทีเข้าเป็นคู่นะครับ เราพลาดไปได้สองหลางครับที่ไม่ถูกเลยนะ แต่ว่าออกหลางหนึ่งแสดงว่าพลาดสามนะครับพลาด พลาดโดยธรรมชาติสอง พลาดโดยความโหดของกบหนึ่งนะครับไปต่อครับ ตัวนี้ครับเป็นเงียบๆเลย นี่ครับเงียบๆ ฮะ อีกแล้ว โอ้ย ผมว่าอยู่ครับนี่อีกแล้วนี่ ใส่ผมปูดเลยครับนี่ ผมว่าอยู่ มันสองหลางเลยนะครับนี่ โอ้ย เงียบสองหลังครับ เอาอีกแล้วครับปืนสองหลังติดอีกแล้วครับ จะได้แก้มือกันยาวๆเลยนี่ โอ้ย ต่อครับ <coughs> หลังนึงเราใส่ตรง ทางเทนาครับ พยายามไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นรังสุดท้ายนะครับ ก่อนที่เราจะกลับบ้าน นะ นี่ นะครับนี่ เช็คดูแล้วไม่ออกครับ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะเข้าไหม ให้ดู อ่าได้หนึ่งแต้มครับ ถือว่ายังได้อยู่ครับกบน้อยหนึ่งตัว นี่ไปตัวครับ กลับบ้านกัน ใส่กบ นี่ สองหลังสุดท้ายนะที่เราที่ เรายาม ที่เราอันเอาออกแล้วบดออกแล้วนะครับ นะครับ กบน้อยตัวนึงครับอันนี้ กบน้อยหนึ่งตัว อันนี้สองตัวครับ เรียบร้อยครับ <coughs> กะประมาณได้ สองโลครับนี่ ครับมันมันคือเก่าครับสำหรับครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเจอใหม่ครับเอามันคือเก่า นี่ นี่นี่นี่นะครับมันมัน